อ่ะสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม แล้วก็รับฟังนะครับทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเดี๋ยววันนี้ก็เอาแนวทางนะครับฮานอยสามรอบมัดรวม มาแบ่งปันให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี เหมือนเดิมเนาะนะครับผมก่อนจะไปรับชมรับ ฟังนะครับแนวทางกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิป นะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แจ้งน้องแอดมินหลังบ้านได้เลยนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนี้ นะครับผมหรือใครทำไม่เป็นก็ ไอ ดี ไลน์ มานะครับ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง ตามนี้เลยนะครับผมนี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับอ่ะนี่คือผลงานงวดเมื่อวานนะครับที่ผ่านมาเนาะนะครับเมื่อวันเสาร์นะครับ ที่เห็นอยู่นี้คืองวดของเมื่อเมื่อวันเสาร์เมื่อวานนะครับยี่สิบสี่นะครับผม เมื่อวานนี้นะครับฟันห้าตัวเดียวก็เข้าอีกแล้วนะครับผมฟันห้าเด่นห้าตัวเดียวนะครับสายรูดเข้าฮานอยพิเศษนะครับสามตัวบนออกห้าหกห้าล่างสองหนึ่ง นะครับผมก็ ฟันห้าเนาะนะครับสายรูดห้าก็เข้า แล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะครับที่พลาดไม่ได้เลยก็คือในตารางพารวยตารางจับวินนะครับผมเลขในตารางนี้จับวินนะครับเข้าทุกวันนะครับ หกห้าห้าหกนะครับใครจับวินเข้าหกห้าห้าหกนะครับผมแล้วก็ฮานอยปกตินะครับสามตัวบนออกแปดเจ็ดศูนย์ล่างแปดเจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ล่างแปดเจ็ดนะครับแตกสามตัวด้วยในตาราง นะครับในตารางนะครับจับวินสามตัวแตกสามตัวด้วยนะครับแปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์นะครับผมสองตัวก็เจ็ดศูนย์นะครับผมสองตัวล่างครับแปดเจ็ด นะครับแปดเจ็ดนะครับอย่างที่อาจารย์เคยบอกนะครับจับวินในตารางไว้ด้วยเปอร์เซ็นต์ก็จะถูกมากกว่าเหมือนเดิม กับรูดนะครับผมนี่คือ ในตารางเนาะนะครับส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับสามตัวบนออกเก้าเจ็ดสี่ล่างสี่เจ็ด ไม่มานะครับมีแต่เจ็ดเนาะทุกคน ส่วนตัวที่อาจารย์จับให้เมื่อวานนี้หลุดนะครับผม นะฮะ ตารางพารวยตารางจับวินอย่าลืมครับวันนี้เหมือนเดิมเนาะอ่ะในส่วนของแนวทางวันนี้นะครับได้คำนวณแล้วก็จับคู่ให้เรียบร้อยนะครับผมไปดูกันเลยนะครับ อ่ะตามนี้นะครับผมทุกคน วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้เด่นหกตัวเดียวนะครับ สายรูดสายวิ่งครับรูดหกตัวเดียวนะครับเลขในตารางจับวินตารางพารวยครับมีสามมีหกมีศูนย์ มีเก้ามีแปดมีเจ็ดนะครับหกตัวนี้จับวิน นะครับวินสามตัวก็ได้นะครับจับวินสามตัวด้วยนะครับผมเผื่อมันแตกเหมือนเมื่อวานนะครับผม ใครจับวินรับทรัพย์เข้ากระเป๋าทุกวันแน่นอนนะครับผมแล้วก็สายรูดก็รูดหกตัวเดียวไป นะครับตัวเจาะนะครับตัวที่อาจารย์ประกบคู่ให้ที่ชอบนะครับตามสูตรคือ หก สาม เก้า ศูนย์ แปด สาม เก้า หก แปด หก เจ็ด สาม นะครับผมสามตัวครับสาม หก สาม สาม เก้า หก สาม หก สาม สาม เก้า หกครับตามนี้ เนาะนะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณครับมีเข้าและก็มีหลุด นะครับทุกคนให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับชอบตาม ไม่ชอบผ่าน นะครับผม อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ capture หน้าจอไว้ capture หน้าจอไว้นะครับกันลืมนะครับทุกคนอย่าลืม อ่ะโอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ร่ำรวยเงินทองถูก หวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ